ยังปลดพนักงานยังไม่จบฮะยังไม่จบฮะมาถึงอีกหนึ่งบริษัทหนึ่งที่ท่านผู้ชมคงรู้จักกันดีแล้วก็แต่ไหนแต่ไรเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมานานมากนะหลายคนก็อยากทำงานบริษัทนี้แล้วก็พักหลังๆในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่คนวิ่งหากันมากจนกระทั่งขาดตลาดนั่นก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า 3M นะ 3M เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันที่มีอยู่มานานมากแล้วครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ เริ่มจากการที่เรารู้จักกันดีแล้วมากคุณและใกล้ตัวมากที่สุดก็คือฟิล์ม นะครับหรือว่าฟิล์มเนี่ยนะฮะฟิล์ม 3M ที่ใช้ติดรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่จริงธุรกิจในเครือของบริษัท 3M นั้นมีความหลากหลายอยู่ในแต่ละอุตสาหกรรมเจาะเข้าไปในแต่ละธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ สินค้าที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องใช้ไม้สอยนะครับในชีวิตประจำวันนะฮะไม่ว่าจะเป็น สินค้าทางด้านของเวชภัณฑ์เช่นอะไรฮะหน้ากากอนามัย 3M ซึ่งคนไทยรู้จักกันดีนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีไปถึงตัวแปะกระดาษของยี่ห้อ 3M ที่เราเป็นโพสต์อะไรต่างๆจะไปจด short note แล้วก็แปะไว้ข้างฝา ทั้งหมดนี้เป็นธุรกิจที่หลากหลายของ 3M อย่างมากๆนะครับแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบริษัท 3M เนี่ยนะครับก็ต้องจำใจจริงๆนะฮะคือคิดดีแล้วแหละว่าในที่สุดเนี่ยก็จะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายของบริษัทเหมือนกันโดยมีการประกาศปลดพนักงาน 2,900 คนก็ถึงได้บอกนะฮะ 3M ปลดคนเกือบ 3,000 ไม่รู้ถือตัวเลข 3 หรือเปล่าเนี่ยนะครับงั้นจำนวนที่จะมีการปลดพนักงานเกือบ 2,900 คนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่อเมริกาครับแต่จะเกิดขึ้นทั่วโลกเลยสำหรับ 3M ได้ประกาศออกมาชัดแล้วนะฮะ นอกเหนือจากการลดค่าใช้จ่ายโดยการปลดพนักงานสูงถึง 2,900 คนทั่วโลกแล้ว 3M ยังประกาศชะลอและลดการลงทุนในตลาดที่มีการเติบโตช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเขาคงจะหมายถึงเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการแล้วก็ธุรกิจที่ 3M ทำอยู่เนี่ยในบางตลาดเจอแล้วครับว่ามันเติบโตอย่างช้ามากทั้งที่อยู่ในสถานการณ์และปัจจัยที่เอื้อให้มีการทำตัวเลขยอดขายได้นะครับเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าการแถลงออกมาของ 3M เนี่ยนะครับก็ทำให้ฮือฮาพอสมควรนะฮะ 3M ตัดสินใจทำอย่างนี้ทั้งปลดคนด้วยทั้งชะลอการลงทุนด้วยเนี่ยจะทำให้บริษัทของเขาเนี่ยประหยัดต้นทุนได้ถึง350ล้านดอลลาร์สหรัฐโอ้ก็จะมีเงินเหลือถึงกระเป๋าเนี่ยนะครับประมาณ 1,850 ล้านบาทนะครับ โควิดบวกตกงานขอให้โชคดีนะคะสู้ๆอ๋อใช่ค่ะนะครับซึ่งประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO ของบริษัท 3M ก็คือนายไมค์โรมันเนี่ยนะครับบอกว่าสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยมันทำให้เกิด2อย่างด้วยกันโอ้เขาวิเคราะห์มาได้ชัดเจนเลยนะว่าธุรกิจ 3M ได้รับผลกระทบ2อย่างคือ 1 โควิด -19 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงในแง่ของ การผลิตและผู้ใช้สินค้านี่คือจุดแรก จุดที่2ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าโควิด -19 นั้นทำให้เกิดการ disrupt หรือการสะดุดหยุดลงของตลาดในแต่ละผลิตภัณฑ์ที่ 3M ทำอยู่ การมี disrupt ในประเด็นที่ 2 นี้แน่นอนมาจากตรงไหนทราบไหม disrupt ก็ทำให้เกิดพฤติกรรมการซื้อเปลี่ยนแปลงไป disrupt ก็ทำให้เกิดเรื่องของอะไรครับ การเปลี่ยนการค้าขายปลีกจากปกติหน้าร้านกลายมาเป็นออนไลน์มากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่เวลาผมเล่าข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับบริษัทชั้นนำขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการค้าปลีก สรรพสินค้าที่ต้องเผชิญปัญหาในการล้มละลาย พิทักษ์ทรัพย์สิน ขายสินค้า ขายทอดตลาด ส่วนหนึ่งและพวกที่เป็นแบรนด์ระดับตำนานทั้งนั้น ส่วนหนึ่งที่เราเจอคืออะไรทราบไหมการปรับตัวเข้าสู่ยุคตลาดออนไลน์ของแบรนด์ที่เป็นตำนานนั้นช้า ช้าครับ และพอช้ามันเลยกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องเลือก option หรือทางเลือกในการลดต้นทุนคือปลดพนักงาน แล้วก็ชะลอการลงทุนใน segment นั้นๆที่เข้าไปทำตลาดช้านะครับ แม้แต่ไมค์โรมัน CEO ของ 3M ก็พูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเขามีความจำเป็นต้องปรับตัวให้รวดเร็วกว่าเดิมใช่ไหมเขาใช้คำว่าปรับตัวให้รวดเร็วกว่าเดิมแสดงว่าที่ผ่านมาปรับตัวยังไม่เร็วนะดูอะไรทราบที่สุดใช่ไหมยอดขาย หลายท่านที่คุ้นคุยกับบริษัท 3M เนี่ยก็จะรู้ว่า แต่ละผลิตภัณฑ์ของ 3M ก็มีการได้รับผลกระทบบวกลบมากน้อยแตกต่างกัน หนึ่งในผลิตภัณฑ์หนึ่งของ 3M ที่ดูจะมียอดขายคาดหวังว่าน่าจะดีก็คืออะไรครับหน้ากากอนามัย 3M เป็นผู้ผลิตหน้ากากอนามัยแทบทุกประเภทแทบทุกวงการแทบทุกประเภทการใช้งานที่มีคุณภาพประสิทธิภาพและประสิทธิผลควบคู่กับแบรนด์ที่สั่งสมกันมานานมาก ปรากฏว่าพอไปดูผลประกอบการ 3M เนี่ยมันก็โตช้าจริงๆนะฮะคือในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพอไปเทียบกับเดือนตุลาคม ปรากฏว่ายอดขายตุลาคมของ 3M เนี่ยมียอดขาย 2,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 89,900 ล้านบาทไอ้ยอดขายนี้เพิ่มขึ้นแค่ 3% เมื่อเทียบกับตุลาคม อ๋อฝรั่งรับไม่ได้ฮะ <laughs> ถ้าพูดโดยสรุปยอดขายโตแค่ 3% นะแล้วถ้าไปแตกดูในแต่ละสินค้าทุกประเภทปรากฏว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเวชภัณฑ์เครื่องมืออุปกรณ์ในการป้องกันเกี่ยวกับโรคระบาดการกระจายเนี่ยนะครับมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นจริงครับแต่ไม่สามารถชดเชยกับสินค้าประเภทในรายอื่นๆได้เลย มันก็เลยตัวเลขประเภทเดือนข้ามเดือนโตแค่ 3% เท่านี้เองครับฝรั่งเลยบอกรับไม่ได้นะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบริษัท 3M มีพนักงานทั้งหมดทั่วโลกนะครับ 96,613 คนอันนี้คือตัวเลขเมื่อธันวาคม 62 นะครับซึ่งการปลดพนักงานทั้งหมด 2,900 คนเนี่ยถ้าคิดไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเยอะนะเพียงแค่ 3% เท่านั้นเพราะปกติการปลดโดยสภาวะปกติที่ธุรกิจไม่ดีแล้วเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% ขึ้นซึ่งเป็นสัญญาณที่เขากังวลกันนะครับ